เฮ็ดหยังลูก
โอ้ยครับก็สวัสดีพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม
ฮะ
มาอัปเดตอาการพ่อให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตากระจ้อยพี่น้องเอ้ยผู้เฒ่าออกจากโรงพยาบาล
โม่ตายแล้วโม่
ย่างย่างย่าง
โอ้ยหลายปี
โอ้ยโซ่หลายปีแล้วตัว
ไป
ว่าสิเข้าสิบปีแล้ว
ไปลูก
หกเจ็ดปีได้ละมั้ง
ไปอ่ะ
พอโตโม เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาได้สองมื้อนี่ครับ สภาพก็ยังที่เห็นนี่แหละครับเอ้ยพี่น้องเอ้ย อัปเดตสถานการณ์เบิ่งนะครับเนาะโอ้ย นอนห่มผ้า นี่แหล้วมึงพี่น้องแขนราคาเรา จอยเบิด มีเนื้อมีหนังขึ้นแน่สองสามหมื่นนี่แต่กี่จอยก็นี่
บ่
นี่ก็มีเนื้อมีหนังขึ้นมาแน่จักหน่อย โอ้ย นอนจมขี่จมเงียวอยู่นี่ดิ อ่ะอัปเดตอาการให้เบิ่งเนาะครับเนาะ อัปเดตอาการคุณพ่อให้เบิ่ง จังที่เห็นนี่แหละครับตามภาพนี่ล่ะ